สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็วันนี้มาพบกับผมนะครับ Mr-Pee จูนรถ FiveM แห่งประเทศไทยอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับวันนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟของ KIMINOTO นะครับผมเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับ แล้วก็เป็นเซิร์ฟ ที่มีผู้หญิงเล่นเยอะ แล้วก็แฟชั่นผู้ชายหนักๆเลยนะ ก็รวมๆหลายๆอย่างคือโอเคเลยนะครับเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะผมก็ วันนี้จะพามาดูแล้วก็พามารีวิวรายละเอียดในเมืองให้ดูเล็กน้อยแล้วกันนะครับพอดีว่าเขา อ่าแนะนำมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในเมืองแต่ละจุดมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ อันนี้เดี๋ยวบอกก่อนนะครับ อันนี้คือรถหมอนะรถหมอนะครับ ก็อันนี้รถนักเรียนหมอนะก็ยืมเขามานะครับผมก็ รถคือ สวยๆเยอะแยะเลยนะครับ นะก็ใครสนใจที่อยากจะเล่นในเซิร์ฟนี้นะครับ ก็ลองเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะ อ่าทิ้ง Discord ไว้ให้นะครับ ที่ใต้ลิงก์ YouTube นะครับผมมีทั้งเชฟ มีหมอ มีตำรวจนะครับ มีหน่วยงานช่างนะครับ มีช่างผู้หญิง มีช่างผู้ชาย มีครบเลยนะ มีเชฟผู้หญิงเชฟผู้ชายนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ช่วงเวลาอ่าเป็นเวลาตอนเที่ยงเที่ยงนะครับ เที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะครับ ก็ อ่าบางคนอาจจะมีเวลาว่างบ้างไม่ตรงกันจะ peak time ตอนช่วงเย็นๆนะครับ เย็นๆเนี่ยคนจะเยอะมากเลย นะครับ อันนี้ก็หน่วยงานหมอนะครับอ่ามาเต้นกัน โอเคเขาเต้นกันอยู่นะ ผมไม่อยากเข้าไปใกล้นะ เดี๋ยวเพลงเขาเปิดเพลงไว้อยู่ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับผม โอเค นะครับ ก็จะมีพวกเชฟนะครับ หน่วยงานนะครับต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ตรงนี้จุด warp ไป war zone นะครับผมนะ นี่ก็จุด warp ไป war zone หรือจุด warp ไป อ่า เขาเรียกว่า ระบบชิงธงนะครับ นะครับ ก็ให้มา warp แถวนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีเซเว่นมีร้านค้านะครับผม ระบบงานจะเป็น auto farm แล้วนะครับ ตอนนี้เป็น auto farm นะครับผม อ่าอันนี้ก็จะเป็นระบบงานนะครับ ขายของการตลงการตลาด นะครับ อยู่จุดไหนอีกว่า เดี๋ยว พาไปดูรถอีกสักคันหนึ่งดีกว่านะครับ เดี๋ยวพาไปดูงานนะครับ เดี๋ยวผมจะพาว้าไปดูงานนะ ช่วงเวลานี้นะครับ คนก็เริ่มฟาร์มกันเยอะแล้วนะครับผม เก็บรถก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนคันกันนะครับผม อืม เอาคันนี้ไปนะครับเมอร์เซลติก อ้าวไม่ใช่เมอร์เซนี่หว่า อันนี้จะเป็นเท็กซัสเล็กซัสหรืออะไรแน่ ผมจำชื่อรถไม่ถูกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราว้าไปกันนะครับ ก็ระบบงานนะครับจะมี อ่า หลายจุดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนจะเป็นฟาร์มหมูนะครับผม มีหมู spawn ลงมาฟาร์มนะครับ นะ แล้วก็จะเป็น อ่าฟาร์มแร่นะครับ มีเหมืองแล้วก็ระบบงานดำทั่วไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานเหมืองนะครับผม อ่านะครับเป็นแร่เป็นเหมืองนะครับผม อ่าต่อไปก็จะเป็นพวก หน่อไม้นะครับหรือไม้ไผ่นะส่วนใหญ่จะเป็นงานไม้ไผ่นะครับ อันนี้อะไรอ่ะลืมอันนี้ข้าวปั้นนะครับหรือว่าเก็บข้าวแล้วกันนะครับคือง่ายๆก็คือเก็บข้าวนะครับผม นะ นี่ งานเก็บข้าวนะครับ นี่จะเป็น auto farm นะครับผม auto farm ก็คือ อ่ากดใช้บัตรหรือว่ามากดตรงจุดที่ให้ทำงานก็จะอันนี้ได้เลยนะครับทำงานนะครับอัตโนมัติวิ่งเองอะไรเองนะครับอันนี้เป็นจุดฝากรถนะครับผมเพื่อบางที อ่าจะมีจังหวะลบรถอะไรเงี้ยนะครับ อ่าก็ทำการมาฝากรถก่อนเดี๋ยวรถจะลบหายไปนะครับจะกลับเมืองไม่ได้นะครับผม ไหนวะ นี่นี่อันนี้หน่อไม้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นงานหน่อไม้นะครับ หัวเมืองก็จะเป็นพวกองุ่นนะครับผมนะข้าวๆนะครับ แล้วพวกแฟชั่นนะครับของกระชงกระชาคือออกดีมากนะครับแล้วย้ำว่ารถทุกคันนะครับในเซิร์ฟนี้ เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จูนแล้วนะครับแล้วก็จูนให้อ่าเหมาะสำหรับผู้หญิงแล้วก็สำหรับคุณผู้ชายนะครับให้ขับง่ายๆนะเพราะว่าเซิร์ฟนี้นะครับเห็นใจนะ ก็คือเห็นใจผู้เล่นนะครับทั้งหญิงและชายเลยนะครับผมที่ว่าอ่า ในการขับรถบางคนขับรถไม่ค่อยคล่องหรือไม่ค่อยเก่งนะครับหรือการขับขี่หรือเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับถ้าหากว่ามาขับในเซิร์ฟนี้นะครับผม แล้วก็ ใครเข้ามาเป็นแก๊งนะครับหรือมาเป็นกลุ่มนะครับมีของรางวัลมีของแจกให้มากมายนะครับพร้อมที่จะไปฟาร์มสร้างแก๊งสร้างครอบครัวนะครับผมโอเค นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกระลาดหน่อยดีกว่านะครับผม พาไปดูกลางเมืองหน่อยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นงานทั่วไปนะครับที่คนเขาจะมาทำแต่ขออนุญาตไม่บอกจุดงานดำนะเพราะว่างานดำผมก็ มีนะครับเซิร์ฟนี้มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ขอไม่ spoil งานดำนะครับ ขนาดนี้หมอมี ขนาดนี้มีหมอเจอกัน โอเคมีหมอนะครับมีหมอตอนนี้ขอประกาศนะครับ นะครับเดี๋ยวขออนุญาต warp มากลางเมือง นี่ตรงนี้นะครับก็เป็นจุดเบิกรถพาวรถนะครับ นะ ถามว่า lag ไหมหน่วงไหมนะครับ ถ้าสเปคคอมไหวเนี่ยก็สบายๆเนี่ย ตอนนี้ผมก็ อยู่ประมาณ แปดสิบ นะ ความ rate frame rate นี่ แปดสิบ เก้าสิบ นะครับมุมซ้าย ตรงนี้เป็นร้านเชฟนะครับ อ่าก็ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ ถ้าใครชอบนะครับ หรืออยากจะเล่นนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟนะครับ KIMINOTO นะครับ ลองเข้ามาดูได้นะครับ วันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวนะครับ ไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าชอบคันไหนชอบยังไงหรืออะไรยังไงนะครับ ก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับ มีรถสวยๆรถแรงๆรถดีๆอีกมากมายนะครับผม โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ